สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ หลายคนน่าจะได้เห็นตู้ rerun อันต่อไปกันแล้วใช่ไหม และเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเตรียมเพชรไว้พร้อมแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เตรียมเพชรเลยเนี่ย ผมขอแนะนำร้าน Mello Topup เลยนะครับ กูขายงี้เนี่ยแหละ ร้าน Mello Topup นะครับ เป็นร้านเติมเงินเกมราคาถูก เติมไว ไว้ใจได้หายห่วงครับ เพียงแค่ให้ UID กับทางร้านนะครับ ก็สามารถเติมได้แล้วง่ายมากๆเลย หากสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ลิงก์อยู่ใกล้ๆด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตู้ตัวละคร rerun ที่กำลังจะมานะว่ามันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนในการกด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมองเฉพาะด้านการใช้งานอย่างเดียว ไม่มีเรื่องการอวยมาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน และผมจะพูดแค่ภาพรวมของตัวละครเฉยๆนะครับจะไม่เจาะลึกอะไรมากนะ ซึ่งมันก็มีตัวละครบางตัวนะที่ผมเคยทำคลิปพูดแบบละเอียดกว่านี้ไว้อยู่ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลย โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวละคร 5 ดาวกันก่อนเลยดีกว่า จุดเด่นของ Raiden Shogun นะครับก็คือ Raiden เนี่ยเป็นตัวละคร support ที่ช่วยเรื่องแบตเตอรี่ให้ทีมได้ดีมากๆเลย พูดง่ายๆก็คือตัวละครตัวไหนที่มีปัญหาเรื่องการรี ulti ช้าเนี่ยพอเราใส่ Raiden เข้าไปในทีมทีเนี่ยคือแก้ปัญหาในส่วนของตรงนี้ได้ดีแบบเห็นได้ชัดเลย และความสามารถในการ support อีกอย่างหนึ่งก็คือ Raiden เนี่ยสามารถ buff damage ulti ให้ทีมได้ด้วย และมันใช้ง่ายมากๆ ซึ่ง Raiden เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าน่าเปิดมากๆเลย และความสามารถของ Raiden เนี่ยมันมีประโยชน์กับทีมค่อนข้างเยอะด้วยสำหรับกลุ่มดาวที่สำคัญของ Raiden เลยเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่ 2 เพราะว่ากลุ่มดาวที่2เนี่ยมันจะช่วยให้ Raiden มี damage เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลย ซึ่งการปลดกลุ่มดาวที่2เนี่ยมันสามารถทำให้ Raiden เป็นตัวละครที่มี damage มากพอที่จะเล่นเป็น main DPS ในทีมได้เลย เพราะต้องบอกตรงๆว่า Raiden แบบ C0 เนี่ยมันมี damage ที่น้อยกว่า C2 เยอะมากเลยนะ แต่ผมไม่ได้หมายความว่า Raiden C0 มันจะไม่เก่งนะ Raiden C0 เนี่ยมันเก่งมากแล้ว แต่ถ้าเราอยากให้ Raiden มี damage ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยแนะนำว่าให้ปลดเป็น C2 เลยครับ แรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ข้อเสียของ Raiden เนี่ยก็คือมันเล่นคู่กับ ulti เปยโตไม่ได้ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ Kokomi เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่ามันไม่ได้แย่เหมือนกับที่คนอื่นพูดแล้ว แต่ยังไงก็ตามสำหรับผมนะ ผมก็ยังมองว่าถ้าคุณจะกดตัวนี้เนี่ย คุณต้องพยายามเข้าถึงการเล่นที่แท้จริงของตัวละครตัวนี้ให้ได้ก่อนว่า Kokomi เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไร และเราควรใช้งาน Kokomi ในรูปแบบไหน เพราะไม่งั้นคุณก็อาจจะมอง Kokomi เป็นแค่ตัวละคร heal ธรรมดาตัวหนึ่งเหมือนบาบาร่าเท่านั้นเอง ซึ่งต้องบอกตรงๆว่า Kokomi เนี่ยมันดีกว่าที่เราคิดมากๆ เพราะมันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทีมคุณตายยากมากๆเลย คือเอาหน้าไปถูไถกับมอนได้เลยอะและถ้าเรามี artifact เซตใหม่อย่าง artifact หอยด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ Kokomi มี damage ฟรีๆจากตัว artifact เป็นหมื่นถึง20,000เลย และที่สำคัญคือตัวละครตัวนี้มันปั้นง่ายมากๆเลยด้วย เพราะว่า Kokomi เนี่ยมันไม่ต้องการค่าความแรงคิหรืออัตราคิเลย คุณแค่ยัดค่าพลังชีวิตกับโบนัส heal ไปมันก็โหดแล้ว อีกอย่างคือ Kokomi มันไม่ต้องปลดกลุ่มดาวก็ใช้งานได้ดีครับ ข้อเสียของ Kokomi เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ Kokomi เนี่ยมันมีวิธีการเล่นที่หลายคนน่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะต้องยอมรับว่า Kokomi เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี playstyle ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาด้วย แต่ถ้าใครสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของ Kokomi ได้แล้วเนี่ยสำหรับผมมันก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร 4 ดาวนะครับ คือผมคิดคำอื่นให้ตัวละครตัวนี้ไม่ออกเลยนอกจากคำว่าเยี่ยม Bennett มัน heal ได้ buff damage ให้ทีมได้ ปั้นง่ายชิบหาย กลุ่มดาวที่ดีที่สุดก็คือกลุ่มดาวที่ 1 เป็นตัวละคร 4 ดาวที่ใช้งานได้ทุกสถานการณ์จริง ๆ ถ้ามีก็ควรปั้น ระวังอยู่อย่างเดียวก็คืออย่าไปปลดกลุ่มดาวที่ 6 ก็พอ
No one's that.
คือเรื่องดีไซน์เนี่ยผมชอบมากเลยนะ แต่เรื่อง gameplay เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ เพราะว่าความสามารถของน้องเขาเนี่ยมันยังเข้ากับทีมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ คือถึงจะปั้นให้น้องเป็น main DPS damage โดยรวมมันก็ยังสู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้ ถ้าปั้นเป็นสาย support หรือ sub DPS มันก็ยังพออยู่กับเรเซอร์และก็พออยู่กับยูล่าได้อะแต่โดยรวมต้องบอกตรงๆว่ามันยังใช้ได้ไม่ค่อยดีครับ ผมก็หวังนะว่าในอนาคต Xinyan มันน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะเพราะต้องยอมรับตรงๆว่าในช่วงนี้เนี่ยจุดยืนของ Xinyan มันยังดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะปั้นเพราะอวยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับ Sara เนี่ยก็คล้ายๆกับ Xinyan เลย นั่นก็คือผมชอบดีไซน์ แต่ในส่วนของ gameplay เนี่ยมันยังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แถมมันมีเงื่อนไขในการใช้งานเยอะด้วย จุดเด่นของ Sara ก็คือการ buff damage ให้กับทีม1คน แต่วิธีการใช้งานน่ะมันอาจจะดูจุกจิกแล้วก็ยุ่งยากนิดหน่อย แต่มันก็ยังดีที่ว่า Sara เนี่ยมันก็ยังมีจุดยืนในเกมนี้อยู่ เพราะว่า Sara ในแบบปลด C2 เนี่ยมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆเลย และถ้าเราปลด C6 ด้วยเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวละครที่ buff damage ให้กับตัวละครธาตุสายฟ้าได้โคตรดีเลย เพราะว่า Sara C6 เนี่ยมันจะเพิ่มความแรงคีให้กับตัวละครธาตุสายฟ้าที่ตัวเอง buff ไปด้วย พูดง่ายๆก็คือมันจะเก่งเฉพาะทีมนั่นแหละ ซึ่งมันก็ถือว่าไม่ได้ดีมากและก็ไม่ได้แย่มาก อยู่ในระดับกลางๆ โอเค ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับตู้ rerun ของตัวละคร อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดโดยโฟกัสเรื่องการใช้งานของตัวละครอย่างเดียว ไม่ได้มีความอวยมาเกี่ยวข้องเลย ก็หวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ มีข้อดีหรือข้อเสียตรงไหนของตัวละครที่ผมไม่ได้พูดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย